สวัสดีค่ะกับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะ พี่ๆค่ะพบกันเช่นเคยกับน้องราพี อี พี ที่สองแปดสี่นะคะ ประจำ เย็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไป เก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะ หนึ่งชุดนะคะ พี่ๆค่ะ หนึ่งชุด เย็นนี้ สามสิบ รายการค่ะ เปิดรายการละ สองร้อย บาททุกองค์ สององค์ สามร้อย บาทแล้วจะส่งฟรีค่ะ คืนนี้นะคะพี่ขาเย็นนี้น้องระพีพิเศษหลายรายการเลยจ้ะพี่จ๋า นี่เอาองค์พระที่ปล่อยที่ สามร้อย เอามาปล่อยให้พี่ๆนะคะ พี่ขาบางองค์ก็ตีกลับบางองค์ก็ถูกยกเลิกนะคะ นี่จัดโปรพิเศษไปเลยจ้ะพี่จ๋า ชอบรายการไหนสนใจรายการไหนพี่ๆโทรทักไลน์หาน้องราพีได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ ส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ พี่ๆค่ะ นี่โทรทักไลน์แอดไลน์ได้เลยนะคะ ก่อนรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากพี่ๆกดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะ หนึ่งวันมาสองรอบจะพี่จ๋ารอบเช้ารอบเย็น รอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป เก้าโมงเช้านะคะ รอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป ห้าโมงเย็นค่ะ รายการที่หนึ่งจ้ะพี่จ๋าได้มาหนึ่งรายการค่ะ วันนี้เป็นเหรียญรัชกาลที่เก้านั่งบัลลังก์นะคะ เป็นกะไหล่เงินค่ะ ปีสามเก้านะคะพี่ขา พี่ๆถามมาเยอะนะคะ น้องระพีได้มาบ่อยแต่ก็ยังไม่พอจ้ะพี่จ๋า พี่ๆชอบจัดได้เลยนะคะ รายการที่หนึ่งเลยจ้ะ สองเป็นพระกิ่งไพลีพินาศค่ะ เป็นพระกิ่งไพรีพินาศนะคะ อุดกิ่งเสียงดังเลยค่ะพี่ขา รายการที่สามเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมค่ะ ใบหน้าใบตาท่านชัดเจนเลยนะคะ หลวงพ่อเกษมปีหนึ่งเจ็ดสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางค่ะ มีตอกโค้ดด้วยนะคะ รายการที่สาม สี่เป็นเหรียญระฆังค่ะ เหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมนะคะ ปีสองพันห้าร้อยสิบหกค่ะพี่ขาเหรียญสิริมงคลนะคะ สุสานไตรรักษ์ลำปางค่ะ รายการที่สี่ ห้าจะเป็นพระของขวัญวัดปากน้ำค่ะ หลวงพ่อสดค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขา หลังยันแบบนี้เลยค่ะ รายการที่หกจะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่ศรี เหรียญหลวงปู่ศรี ด้านหลังจะเป็นพญานาคแบบนี้ค่ะวัดถ้ำเขาบุญนาครุ่นพิเศษปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ เลี่ยมพลาสติกค่ะ รายการที่เจ็ดจะเป็นเหรียญฉลุมังกรคู่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ หนึ่งองค์สองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาทค่ะรายการที่แปดจะเป็นพระปิดตาค่ะ เป็นไม้แกะนะคะเก่าๆมีคาบกุแบบนี้นะคะ องค์ใหญ่ค่ะพี่ขาสวยด้วย พระปิดตาไม้แกะค่ะ เก่าๆเลย รายการที่เก้าเหรียญหลวงปู่ดุลค่ะ เหรียญหลวงปู่ดุลหลังทอนะคะปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ยันกงจักรแบบนี้ค่ะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะคะมาคู่กันเลยจ้ะพี่จ๋า เก้า สิบ สิบเอ็ดเลยค่ะสิบจะเป็นพระกิ่งจอมสุรินทร์ของหลวงปู่ดุลวัดบูรพารามนะคะ หลังยันแบบนี้ค่ะ สวยๆเลยค่ะพี่ขา แล้วก็สิบเอ็ดหลวงปู่ดุลรุ่นกายทิพย์ค่ะ จะเป็นรูปหน้าท่านอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งนะคะ เป็นหลวงปู่ดุลรุ่นกายทิพย์หลังเป็นหลวงพ่อพระชัยค่ะ วัดบุรพารามสุรินทร์ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะรายการที่สิบสององค์นี้ตีกลับมาสองรอบเลยจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อพัดนะคะ เหรียญหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนค่ะเป็นเสมาหน้ากากเงินนะคะด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณโชคลาภทวีคูณค่ะ แล้วก็ต่อโค้ดสามสามนะคะมีโค้ดด้วย น้องรพีได้มาสองร้อยกว่าเลยจ้ะพี่จ๋าเหรียญนี้ ชอบปิดได้เลยนะคะรายการที่สามเป็นพระคงค่ะ พระคงเนื้อดินเก่า เลี่ยมจับขอบโบราณค่ะ รายการที่สิบสี่เป็นพระกิ่งค่ะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นพระกิ่งหลังพปรนะคะ รายการที่สิบสี่ หนึ่งองค์สองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาทนะคะ สิบห้าเป็นสมเด็จหลวงพ่อพรหมค่ะฝังตะกรุดหนึ่งดอกด้านหน้านะคะเป็นตะกรุดทองคำด้านหลังจะเป็นฝังเหรียญรัชกาลที่เก้าแล้วก็ต่อโค้ดและคลังในเหรียญด้วยนะคะ วัดช่องแคค่ะพี่ขาหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะรายการที่สิบห้า สิบหกเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่จ๋า มีคราบแบบเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลานค่ะ รายการที่สิบเจ็ดเป็นรูปหล่อครึ่งซีกหลวงพ่อเงินองค์นี้ก็ ปิดไว้แล้วก็ยกเลิกจ้ะพี่จ๋าสองสี่ห้าเก้านะคะ น้องระพีเอามาจัดโปรจ้ะพี่จ๋าพอสอลึกด้วยนะคะ รายการที่สิบเจ็ด สิบแปดเป็นเหรียญสมเด็จโตค่ะพี่ขา เหรียญสมเด็จโตปีหนึ่งห้าค่ะ เหรียญเก่าสภาพใช้ด้านหลังจะเป็นสมเด็จแบบนี้นะคะ พี่ๆหลายท่านถามมาเยอะนะคะ เหรียญนี้ของสมเด็จโตค่ะ รายการที่สิบเก้าเป็นสมเด็จค่ะโตวัดละคังค่ะ พิมพ์พุทธซ้อนด้วยนะคะ สวยๆเลยค่ะ ตีกลับมาสองรอบจ้ะพี่จ๋าองค์นี้ มาพร้อมกรอบลงยาค่ะ สวยๆเลยนะคะ แล้วก็รายการที่ยี่สิบสมเด็จบางขุนพรหมกุเก่าแบบนี้เลยค่ะ หลังปั๊มตรายางนะคะ มาพร้อมกรอบลงยาค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงคุกเข่านะคะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปีหนึ่งเจ็ดคุกเข่าแบบนี้เลยค่ะ หลังยันนะคะ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ ยี่สิบสองเหรียญใบขี้เหล็กหลวงปู่แพ้วค่ะพี่ขา หลวงปู่แพ้วปวโรนะคะ เหรียญปลอดภัยรุ่นพิเศษวัดลางหมันนครปฐมค่ะ ยี่สิบสามเป็นเสือ เป็นเสือหลวงปู่สวงนะพี่นะ นี่ เสือหลวงปู่สวงวัดไผ่พัฒนาจ้ะพี่จ๋า สวยๆเลยนะคะ ตรงข้างหน้าจะเขียนว่าหลวง ตรงนี้จะเขียนว่าหลวงปู่สวง รายการที่ยี่สิบสี่เป็นพระยอดธงของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ มีโค้ดตรงนี้หนึ่งจุดค่ะ แล้วก็ด้านหลังอีกหนึ่งจุดนะคะ ตรงนี้เขียนว่าปริสุทธโธนะคะ เป็นพระยอดธงหลวงพ่อคูณจ้ะพี่จ๋ารายการที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรพิจิตรค่ะ เหรียญหล่อสามเหลี่ยมหลังยันตะข่ายแบบนี้นะคะ หลวงพ่อเพชรพิจิตรค่ะ รายการที่ยี่สิบหกจะเป็นแผ่นปั๊มจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน มีรอยจานแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็มีด้ายสายสิญจน์แบบนี้เลยค่ะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นเจริญพรบนหลวงปู่ทิมปีหนึ่งเจ็ดค่ะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะคะ อายุ เก้าสิบห้า ปีค่ะ หลังยันแบบนี้นะคะ วัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะ รายการที่ ยี่สิบแปด จะเป็นจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะ รุ่น หนึ่งสองสี่เจ็ดแปด นะคะ ต่อโค้ดเป็นโค้ดละฆังซ้ายขวาเลยค่ะพี่ขา นี่สองจุดเลยค่ะ สองสี่เจ็ดแปด นะคะ พี่พี่ขาจอบหลวงพ่อไป รายการที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ รายการที่ ยี่สิบ เอาขอไปค่ะ เมื่อกี้ ยี่สิบแปด นะคะ องค์นี้ ยี่สิบเก้า เหรียญ เอ็ม สิบหก หลวงพ่อแพรค่ะ เหรียญ เอ็ม สิบหก หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองหลังยันแบบนี้ค่ะ เล่มจับขอบโบราณแบบนี้นะคะ แล้วก็ สามสิบ ค่ะ จะเป็นงาแกะ อ่า เป็น สิบสอง นักสัตว์นะคะ ปีวอกจ้ะพี่จ๋า นี่เป็นงาแกะแบบนี้นะคะ มาพร้อมกล่องแบบนี้ค่ะ รายการที่ สามสิบ นะคะ หนึ่งองค์ สองร้อย บาท สององค์ สามร้อย บาทนะคะ ศูนย์เก้าเก้า ค่ะ ศูนย์แปดสี่หนึ่งห้าหกหนึ่ง ศูนย์เก้าสองห้าสี่สามเก้าหกหนึ่งศูนย์ สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ